อุ้ยน้องชายตั้มน้องฮัลโหลครับน้องชาย ฮัลโหลครับน้องชายตั้ม
ครับครับพี่
โอ้โหไม่มาคือพี่มายืนที่แลนด์นี่คือสีชุดพี่มันไม่เด่นหรอไม่เห็นแบบคุยกับพี่เลยอะ
พี่เอาเด็กไปเลี้ยงได้ไหมพี่คน
โก
น่ารักน่ารัก
ไม่คิดว่าพี่จะทำจริงนะครับพี่ชาย
พี่รักษาคำพูดอยู่แล้วครับรักษาคำพูดอยู่แล้ว
จอพี่ยังเอาไม่รอดเลย
ลูกผู้ชายน้อง
มันบอกมันจะยืมรถพี่อะพี่คุย
มันเสียคำพูดไม่ได้น้องไม่คืนคำน้องชายถ้าพูดแล้วคืนคำพี่คืนน้ำลายตัวเองมัน
รุ่นใหญ่
ตายดีกว่าน้องมันคืนน้ำลายดีกว่าตายดีกว่าน้อง
ไม่ไหวไม่ไหวขับไม่ได้ครับรถพี่
แต่สูตรดำด้านหน้านี่ของจริงเลยนะ
พี่ไม่รู้อันนี้ต้องถามตั้มนะเนี่ย
พี่เกดมีเบอร์พี่เปาไหม
เบอร์พี่เปาเหรอไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีใครมีเบอร์พี่เปาเลยเหรอ
พี่ไม่มีเลย
ใครพี่เกตใครมายิงเราอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไรลักเหรอไม่ใช่ไรลักดิ
โอเวอร์อยู่ไหนวะ
ใช่โอเวอร์
เลยมาดพี่โกแม่งให้กว่าว่ะนี่พูดตรงนะไม่ได้อยากจะอะไรหรอก
อย่าพูดอย่างนั้นเลยน้องเขาก็โอเวอร์เหมือนกันมันคนละ gen ไปแล้ว
ก็อยากรู้เฉยๆว่าพี่โกจะพูดยังไงพี่เกต
คนละ gen อยู่แล้วอย่าพูดอย่างนั้นเลยน้องชาย
เจคงไม่มีแล้วใช่ปะล่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าเราไม่ได้พี่ไม่ได้มีอะไรแบบผิดใจกับเขาพี่เป็นคนเลือกออกมาเองเขาจะทำต่อใครทำก็แล้วแต่ของเขาถูกปะล่ะ
แล้วที่ผมถามได้ไหมว่าพี่จะไปเล่นงานเขาไหมเนี่ย
เล่นงานเขาเรื่องอะไรน้องชายแกงพี่แกงน้องถูกไหมล่ะ
เออว่ะเป็นแกงพี่แกงน้องก็
ของเคยคนเคยกันอยู่แล้วถูกปะล่ะ
อยากเห็นนะจริงๆอ่ะ
ไอ้ตั้มอย่าระวังนะแก๊งพี่แก๊งน้องก็มีประสบการณ์นะตั้มแก๊งพี่แก๊งน้องอ่ะ
โกเอาตรงนะ
พี่
ครับพี่อ่ะเคยอยู่ SMD
แต่
พอพี่ออกมาแล้วอ่ะพี่ก็ยังตีกับ SMD เลย สุดท้ายอ่ะโกก็ไม่อยู่โอเวอร์อ่ะมันก็ได้ตีกันอยู่แล้วจริงปะล่ะ
ถูกต้องพี่แต่พูดอย่างนี้เดี๋ยวว่าถ้าได้เอ้ยฮัลโหลน้อง น้อง ใครพูดอะไรเสียงแหลมๆเนี่ยหนูคนไหนเนี่ย
เจมเคลียร์ดิเจมเคลียร์ดิ
อะไรพี่ตั้มไม่เอาเฮ้ยกูซวยไม่เอา
โหเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นเล็กแล้วไอ้เหี้ยไอ้รุ่นเล็กแล้วเขาไม่คุยแล้ว
เอาเด็กๆออกไปก่อนได้ไหมอ่ะมัน
โอ้โห
เนี่ย
ครับพี่ครับ
เฮ้ยผมไม่เด็กแล้วนะผมไม่เด็กแล้วนะ
เจม
ไม่เด็กก็โตให้พี่ดูดิน้องเอา
เคลียร์เด็กยังไม่ได้พี่ไม่คุยด้วยละ
ผมไม่เด็กแล้วนะลุง
ไม่เด็กก็โตให้พี่ดูดิน้องงั้นอ่ะ
ก็ไม่เคลียร์
ไอ้โกเจมแต่ก่อนมันสุดกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะมันเล่นสุดแน่วะเห็นใน TikTok ในอะไรมันเอาสุด
ตามเบาตั้มไม่เอาตั้ม
ลุงอยากงอกรุดบ่อลุง
ตั้มถ้าพี่ตั้มฟังนะถ้ากูเจอมึงเมืองอื่นมึงซวยกูพูดแค่นั้นแหละ
โอ้ยตั้มอุ้ยเฮียตั้มดิ
คือมึงกะไปอยู่ไหนไม่ได้เลยตั้ม
ได้ตั้มเจอกูแน่แหละ
เลี้ยวป่ะเลี้ยวป่ะ
ไม่เมืองไหนไอ้นี่ป่ะสตาร์คอมโบป่ะเนาะ
ไม่ใช่ครับเก็ตเบาเก็ต
เฮ้ยโอ้โหพี่คิดดูดิโอ้โหมันเอางี้พี่มันไม่ได้มีใครให้เกียรติพี่เลยเว้ยตรงเนี้ยพี่ดูดินอกจากผมอะพี่เกตอะผมพูดถูกไหมอะ
ไม่เป็นไรก็สองแผลไง มันเจออยู่แล้วแต่มันโดนแล้ว
ไม่รู้ว่าจะไปอยู่แก๊งไหนถ้ามันไปอยู่โอเวอร์นะพี่โอ้โหงานนี้คือ
โอ้โห เฮ้ยวันนี้ไอ้โกมันพกน้ำมันมาแบบล็อตใหญ่เลยนี่หว่าไม่หมดสักทีอะแบบเทได้เรื่อยๆเลยเนาะไม่หมดเลยอะแบบสุดอะสุดจัดอะ
มาอะไรจับต้องได้มันก็หาเคียวหาความก่อนนะป้าเนาะ
โอ้ยโชว์มึงเป็นพ่อเขาด้วยกูลืมไปเลย
ใช่
เอาอย่างนั้นมึงก็เป็นปู่ของนะมึงรู้ไหมเนี่ย
ปู่อะไรเมียไอ้ตั้มมันเป็นลูกผมป้า
โอ้โหทำไมวงจรมันพังวะ
เออจะลุงมันเป็นลูกหนู
ไม่ถ้าอย่างไงตั้มก็ต้องเรียกโกว่าพ่อตาสิ
ถูกก็ถูกใช่ไหมครับ
แต่ว่าโฉแต่ว่าไอพี่โกก็เป็นลูกของโจโฉนะ
ถูก
อะไรโฉเป็นอะไร
แต่ฟังนะ แต่กูเป็นลูกของลูกของไอ้กูนะ
ฮะ
ก็ไม่ผมเพราะว่าผมกับมิเป็นลูกของจลุงไง
พี่ตั้ม
ฮะ เป็นลูกจะลุงอาจจะลุง
เอ้าพี่เกตไม่รู้เหรอ
ถูกแล้วนี่แหละคือวงจร FiveM ถูกต้องนะถูกต้องตั้ม
เนี่ยแหละ
อย่างนี้แหละที่พี่คุยกับจลุงพี่อยากให้มันเบียวแบบนี้แหละวงจรเนี่ยมันเฟี้ยวน้อง
ถูกต้อง
อย่างนี้แหละ
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเรามีแฟนใน FiveM คนหนึ่ง แล้วเรามีแม่ใน FiveM อีกคนหนึ่ง
อือหือ
แล้วถ้าทั้งแฟนทั้งแม่มาเป็นแฟนเราอะ
โอเคมันมีคำพูดประจำวงการอยู่เอา stepmom เขาเรียกว่า stepmom
ถูกต้องครับ stepmom
yes stepmom
ไอโฉทำบ่อยแต่ก่อนอะ
ตั้มพูดว่าอะไรพ่อมึงอะอย่าไปดาวอ่ะ
แก๊งอื่นในโฉแก๊งอื่น
แล้วก็ลูกสาวแล้วก็ลูกสาวของแม่เราอ่ะเป็นแฟนเราอีกทีอ่ะ
โอ้ stepdad stepdad
มันดูวุ่นวายไปหมดเลยพี่เกตผมงงว่ะมันคืออะไรซ้ายขวาซ้ายขวาหมดแล้ว
เจอกันไปตายไหนไปไอ้เหี้ย
เอ้ยโห ไม่ตั้มแต่พี่พูดจริงนะวันเนี้ย
ไอ้ผมอยากรู้ว่าแก๊งพี่แก๊งน้องจริงป่ะไหนพี่ลองทักทายผมไปลองไป
ใช่ใช่บอกว่าเนี่ยแบบสบายดีหรือเปล่าเป็นไงบ้างขึ้นแก๊งอ่ะ
รู้จักแค่พี่มืดกับไอเนอร์ในแก๊งอ่ะ
อ้าวก็มีรายชื่อมีอ้วนโอเวอร์อยู่ด้วยนะ
พี่ว่าอีกคนนึงพี่ว่าอีกคนนึงพี่ว่าอีกคนนึงสามคน
พี่ว่าเนี่ยเขาตัวใหญ่ป่ะพี่
แล้วก็มีพี่ต้าด้วยเนี่ย
ก็เอาง่ายชนมึงก็มีตายอ่ะ ชนกับมึงก็ซัดกันไปข้างนึงอ่ะเฮีย
โอ้
กูก็ไม่รู้ตั้มอย่าไปหาพูดอย่างนั้นเลยเฮียรุ่นใหญ่นะมึงทำเฮียไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
พี่กับน้องมันต้องทักกันได้ดิแบบว่าเอ้ยขึ้นแก๊งใหม่เป็นไงบ้างมันต้องไปแบบทักทายกันน้อยฝั่ง
พี่ก็ต้องไปให้คำ
ไม่หนูไม่รู้จัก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 ไง
แต่น้องก็เขาก็น่าจะรู้จักพี่หรือเปล่าถูกไหมล่ะ
ให้ไปให้คำแนะนำ
ใหญ่นะไปให้คำแนะนำหน่อยไปพี่โกให้คำแนะนำ
ไม่ ไป
ฮัล
โหลครับฮัลโหลครับโอเวอร์ครับ
ไม่เอา
โอเวอร์ครับ
ไม่เอา ไม่เอา
โอเวอร์ครับ
โอเวอร์ครับ
ว่าไงครับพี่
ไม่มีคนอยู่แล้วเปล่าอยู่โอเค อันนี้น้องพี่ชื่อโกลีนะครับรู้จักไหมครับ
รู้จักครับรู้จัก
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเขาจะมาให้คำแนะนำแบบ
ไม่ใช่นะพี่โอเวอร์ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เขาจะมาพูดเรื่องแนวทางโอเวอร์แต่ก่อนให้ฟังว่าเป็นไงอยากให้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
เพราะว่าเขาแบบเพิ่งอยู่มาเหมือนกันไงเป็นแก๊งเล็กเหมือนกันที่ขึ้นมาเป็นใหญ่ไงเขาเลยสอนนะเขาจะสอนอ่ะ
ไม่ผมไม่ต้องเกรงใจหรอกพี่
เดี๋ยวเร็ว
เร็วทำอย่างนี้ไม่ tier มันต่างกันเนาะเขา tier gold พี่ tier silver ไม่เอาไม่เอากูกลับแล้ว
พี่น้อง
คุยเลย
โอเคเอาพี่โก อะไรอ่ะไหนก็พี่น้อง
โดนโอ้โหเรามาตั้งนานตัวเองโดนได้ไงโกบอกโกโดนได้ไงสมาอี้โดนได้ไง สมาอี้โดน
ไม่เฟี้ยวเลยอะไร
เที่ยวเที่ยวมาตั้งนานโกโดนเฉย
อะไรอ่ะ
ยุคนอื่นตั้งนานโดนเองได้ไง
ให้คำแนะนำน้องมันเฉยๆไหนๆไหนๆเราก็เคยอยู่ไง
เรียกน้องได้ไงพี่เรียกพี่เรียกพี่ดิพี่เรียกพี่
เอาจริงเอาใช่ก็คือเอาตรงๆพี่ก็รู้จักโกก็ในนามโอเวอร์มาก่อนแล้วตอนนี้มันก็คือเราก็แค่ไปแนะนำ
สมัยก่อนพี่ผ่านมานานแล้ว
ถึงมันผ่านไป
มานานแล้วยิ่งนานยิ่งดีเลยพี่เกตยิ่งนานยิ่งดีเลยเพราะเขาคือ original ของโอเวอร์ไง
โอ้ไม่จริงเหรอตั้งอย่าพูดอย่างนั้นทำไมน้อง
ถูก
เหมือน branding มันคือแบบมันบางที branding มันไม่ได้อยู่แค่ชื่อแก๊งมันอยู่ที่ตัวคนด้วยถูกปะล่ะ
เอามึงไปดูเพลงโอเวอร์ดิไปดูเพลงโอเวอร์ดิไปพูดอย่างนั้นทำไม เฮีย
ตรงนี้ครับตรงนี้วิ่งไปข้างหน้าจะเห็นตรงที่เบิกรถ
เนี่ยมันร้องว่าไงเพลงโอเวอร์
ไปข้างหน้าตรงไป
ไม่เป็นแล้วพี่เฮียมันนานแล้ว
โอ้โหเพลงแก๊งตัวเองร้องไม่เป็นเลย
แก๊งตัวเองเลยพี่ไรลักครับน้อง
เพลงไรลักร้องไงครับ
อันไหนเพลงไรลักร้องไง
มันไม่มีพี่
ไรลัก
เจ้า
นี่ไงไม่เพลงไรลักเนี่ยเช่นที่เขาไปอยู่ในนั้นไงเคยฟังไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะมันไม่ได้ดิ
เขาร้องให้พี่ฟังในไฮฮอตเนี่ย เขาร้องให้พี่นะพี่ฮอตอ่ะพี่ฮอตอ่ะไฮฮอตอ่ะ
เพลงแก๊งอ่ะ
อะไรเฮ้ยเอา
เฮ้ยฮัลโหลพี่เกตไม่ทักก่อน
เออ เฮ้ย
เอาเว้ยเฮ้ยฮัลโหลพี่เกตผมไม่ยอมนะผมไม่ยอมนะพูดจริงนะ
คือง่ายๆ
โกเอาไงโก
พี่ถ้าพี่หยอกแรงเกินไปพี่ระวังนะ
คือง่าย
หลังเข้านะแตกไม่รู้นะแตกโอซี
ในนี้ทำพี่ได้ไงทำพี่ได้แค่ในนี้ไง
โอ้โห
เสียจัดพี่เกตเสียจัดเลยพี่
โอ้โห
เสียจัดเลยพี่ชายโอ้ อย่างผมนะถ้าเป็นเมียผมนะเฮียไม่พูดได้ไหมผมตกหมดอะซ้ายขวาซ้ายขวา เล่นผมมาไม่สนใจด้วยพูดจริง
อยากให้พี่โกใส่ไอ้แบบว่าใส่ชุดโอเวอร์แบบพี่มีโอกาส
อะไรไม่ต้องเลยโอเวอร์วันเนี้ยกูเริ่มงงแล้ว
ก็แต่ก่อนก็ตอนแรกที่พี่มาเหยียบพี่ใส่ชุดโอเวอร์ผมอยาก
ทำไมเลือกสีนี้
ไม่ค่อยเท่อะ
ถูกใช่ตั้มสวยตั้ม
แล้วแป๊บนึงนะผมถามในแก๊งพี่แก๊งน้องใครเป็นแก๊งพี่
จะเปลี่ยนพี่มันผิดเฉดไปหน่อยพี่ มันสีเหี้ยดูพี่ดูข้างหลังนี่มันจะเป็นม่วงแล้วเนี่ยพี่ดูดิ ผมก็งงแล้วลงอีกสีมันลงมันได้
พี่โก
จริงจริงตั้มสวยตั้มสวย
แล้วสรุปใครเป็นพี่ใครเป็นน้องโอเวอร์กะไรลัก
เออถูก
ไรลักเป็นน้องครับน้องตั้มใช่
อ๋อไอ้ตั้มมันก็เหมือน
ไม่ทำมากี่ปีแล้วโอเวอร์ทำมาตั้งหลายปีแล้วพี่ทำมา
ตามพี่มืดอยู่ไหนเมื่อกี้พี่มืดมามีเบอร์พี่มืดปะ
เออเดี๋ยวเรียกพี่มืด
เอาเลยเอาเลย
ฮัลโหลพี่มืดอยู่ปะพี่มืดอยู่ไหมครับ
พี่มืดไม่อยู่พี่
มีเบอร์พี่มืดปะ
พี่มืดไม่น่าอยู่ในประเทศนะ
อยู่นะเมื่อกี้เห็นขับมอเตอร์ไซค์ไปมาอยู่นี่
โมเตอร์ไซค์ห่าง
พี่หมูมีเบอร์พี่มืดไหมพี่เราไม่ได้เมมไว้อะ
ไม่มีเลยอ่ะพี่ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยในประเทศนี้
หรอโอเคครับ
มึงโดนนะ
เหงื่อผมหยดจริงนะผม
โอ้โหรอยเหี้ยเลยเอาไงนะมือกูเหนียวอ่ะจับเมาส์แล้วเหนียวอ่ะน้องไอ้เหี้ย
เป็นคราบเลยปะ
ไม่อันนี้ที่จับว่าเหนียวนี่กินของหวานมาวะเนี่ยฮะ
โอ้โห
รออะไรหมันเคี้ยวอ่ะพี่เกตแบบกำหมัดนานอ่ะหมันเคี้ยวอ่ะแบบ แบบรอก่อนอะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่ครับ
ดู
แน่นอนเอาแน่นอน
จะมาดแม่งได้ว่ะพี่
จริง
มาได้ปะมึงเอาไอ้ตั้มมึงยืนดูดิมึงยืนดูมึงดูหัวเรา
ยืนกันแข็งจะแบบเท่จัดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยป่ะพี่เกต
สวยอย่างนี้ดิวะตั้ม เออไอ้เหี้ยมันยิงมึงด้วยด้วยเหี้ย
ตาม
ครับ
โกมันดีใจแปลกๆนะเนี่ยมันดีใจแปลกๆนะ
โอเวอร์เขาต้องใส่โอเวอร์เขาต้องใส่แฟชั่นด้วยเหรอ ปกติพี่ไม่เห็นใส่แล้วรองเท้ามันต้อง
ไม่ใส่นะไม่ใส่นะไม่ใส่นะ
แล้วรองเท้ามันหมดรองเท้ามันต้องเป็นสีดำหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ต้องขึมดิ
ใช่ป่ะมันต้องขึมดิมันต้องห้ามใส่เสื้อนอกใช่ป่ะโก
ถูกพี่
โกมาบอกไงว่าเดี๋ยวพี่บอกให้
ต้องบอกว่าโกบอกวิธีการแต่งตัวแบบว่ารุ่นใหญ่เขาแต่งกันยังไง
ผมไม่ติดอยู่แล้ว
ได้โอเค หมูเชียน
ว่าไงครับพี่
มันนี่ พี่ไปปั่นในกล่องมันเสร็จนะมา
ดูดิ ต้องอย่างนี้แหละ
ฮัลโหล
นี่ใส่แฟชั่นจัดเลย
ครับเมื่อกี้พี่โกเขาบอกว่าอยู่โอเวอร์รองเท้ามันต้องดำหมดอ่ะแล้วก็แฟชั่นมันต้องไม่มีอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
เอางี้ครับเอางี้พี่ชายฟังผมนะครับพี่ดูผมมาพี่ดูผมมาเหมือนพวกตัวปัญญาอ่อนอ่ะพี่ดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันไม่จริงหรอกครับอ่ะพี่ดูคนพี่ชายดูคน
ค่อยๆพูดโกใจเย็นโกใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆพูด
พี่เกตไม่ใส่อะไรเลยดูดิ
ไม่
ดูว่าใครดูว่าใครเป็นยังไง
ไม่ใช่อ่ะ
ผมเหมือนพวกตัวปัญญาอ่อนอ่ะพี่โอเวอร์ขอโทษนะครับ
คืองี้หมูเชียนก็รู้ใช่ไหมว่าโอเวอร์เขาแต่งตัวยังไงถูกต้องปะ
ครับ
แต่หมูเชียนก็รู้ใช่ไหมอันนี้พี่โกเขามาจากโอเวอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันนานมาแล้วครับมันนานมาแล้วครับมันนานมาแล้วครับ
เอางี้
มาล้อเพิ่งใส่สูตรมาอยู่เลย
ฟ้าออกไปดิคุณเดี๋ยวคุยกันมึงออกไปไกลๆต้นตีน
ดูดิเห็นไหมนี่
มันต้องอย่าง
นี้ต่อหน้าคนมันต้องอย่างนี้หมูเชียน
โคตรเท่อะ
เนี่ยแหละ
เกือบตัดลง TikTok แล้วไปแกเท่จัด
โหฟ้าออกไปก่อนกูโดนล้อเนี่ยออกไปดิเฮีย แม่งรู้ความไหมวะไอ้เฮีย โง่ปะวะ
ไม่มีใครล้อพี่หรอกจริงๆพี่โกผม
ไม่พี่แบบ
ดูพี่อยู่แล้วเอาจริง
ดูมาดูตัวพี่ดิแฟชั่นมันเยอะเนี่ยมันมีอะไรไม่รู้เห็นมั้ยเนี่ย
คือ
วุ่นวายหมด
ดีตัวโกไม่คนเรืองแสงอะ
คือพี่ไม่รู้ว่ายังไงแต่เมื่อกี้โกบอกกับพี่ว่าพี่เกตดูดิเนี่ยเขายืนใส่แฟชั่นอะมัน ไม่ใช่อะ
ไม่ได้พูดนะไม่ได้พูดนะ
ถามตั้ม
ไม่ใช่เนาะ
ถาม
เดี๋ยวผมไปเตือนพี่ๆน้องๆให้ครับ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับพี่ชายไม่ใช่ครับ
พี่โก
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
รุ่นใหญ่โอเวอร์
ง่ายๆโกปากจากคนภายนอกแบบว่ามันมองแล้วไม่เหมาะไงอยากถ้าอยากเหมาะต้องแต่งแบบนั้นอะแบบที่โกบอกอะ
ต้องพูด ประมาณว่าไม่ใช่ไม่เหมาะหรอกแต่ว่าพี่ใหญ่จากโอเวอร์เขาแนะนำถูกปะล่ะแนะนำสิ่งที่มันควรจะเป็น
แบบว่าคนเคยใส่มาก่อนเลยคนเคยใส่มาก่อน
ไปไหนพี่โกพี่ชาย
ไปอะไรอ่ะ
เอาไปอยู่ด้วยกันก่อน
พักแล้วพักแล้วตั้มไปไหนเนี่ยพักแล้ว
คุยกันก่อนดิ
ไปพักแล้วเนี่ย
แปลกแปลกทำไมโกหน้าแดงแปลกๆอ่ะโกหน้าแดงแปลกๆเป็นไรวะเป็นไรปะเนี่ยหน้าแดงแปลก
แฟชั่นแฟชั่นแฟชั่น
อ๋อเห็นหน้าแดงแปลกๆว่าเป็นอะไร
เนี่ย พอมาแล้วอ่ะพอเรียกเขามาแล้วโกก็เป็นแบบนี้พอเขาไปโก
จะเดินหนีโอ้โห
เป็นเด็กติ๊งต้องอ่ะ
ไม่ใช่พี่ ผมดูสีชุดผมก็รู้แล้วพี่จะไปไหวอะไรได้ไงล่ะพี่
ทำไมใช้คำว่าไหวล่ะแปลกๆนะครับเนี่ย
ไม่ถึงว่าผมกลัว
เอางี้อ่ะเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่อยู่แล้วโอเวอร์ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ยืนอยู่ทางขวานะพี่เกต
พี่
ยืนอยู่เนี่ยพี่เดี๋ยวเขาหาเดี๋ยวเขาเอานะเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปแล้วหลอกเขาจริงนะไอ้เหี้ยพูดจริงนะพี่เกตโดนกระทืบนะ
โคตรเท่ง่ายๆคือโกพูดคำเดียวเขาวิ่งไปเลยแบบฟังเลยอ่ะแบบบารมีจัดอ่ะเทจัดอ่ะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
คิดถึงพี่โกแต่ก่อนไหมเฮียนี่แม่งไม่ใช่คนเดิมแล้ว ปีใหม่ด้วยพี่เปลี่ยนเป็นคน
แบบว่าหน้าแดงหน้าแดงเลือดขึ้นหน้าเลยอ่ะ
เป็นคนใหม่เป็นคนใหม่ไง
แต่คนเดิมแม่งเฟี้ยวกว่าว่ะจริง
จริง
ไม่เอา
แบบนี้แบบนี้นายแม่งไม่เฟี้ยวเอาโก
ไม่พี่อยากรู้ว่าที่พี่ไม่เฟี้ยวมันคือตรงไหนหรอตั้มพี่อยากรู้อ่ะ
คือ
ใช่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 สี
มันไม่ใช่เพราะสีเสื้อแต่ว่ามันไม่ใช่พี่ไง
ไม่
มองออกเอาง่ายๆคือผมมองขาด
มึงฟังนะตั้มไอ้เหี้ยเขาอ่ะ เราก็ต้องเขาเรียกว่าเราต้องรู้จักว่าทนงตัวเองเขาเรียกว่ารู้จักแบบว่ารู้จักตัวเองหน่อยถูกป่ะล่ะเขาอยู่เทียโกเข้าใจไหมน้องมันคนละไซส์กับพี่มันเขารุ่นใหญ่เหมือนพวกมึงไง
ได้กลิ่นป่ะพี่เกดได้กลิ่นคนที่มันนี่ป่ะพูดแบบ
พูดเรื่อง
สูมาอี้อ่ะใช่เลยอ่ะพวกสูมาอี้อ่ะ
เอางี้ถ้าโกกลัวจริงอ่ะโกจะตีสาวบางโพเขาก็40นะ
อะไรอ่ะ
พี่ก็เพราะเขาเป็นสาวบางโพไงพี่
ไม่ใช่
แต่สมมติถ้าเป็นโอเวอร์พี่โกไม่ยุ่งใช่ไหม
ไม่ยุ่งเลยเฮียเดิน
โอ้เสียงสูงจัดเลยตั้มเสียงสูงเลยตั้ม
ผ่านได้ผ่านผ่านได้ผ่านน่ะ
เขาก็ต้องหลีกแล้วแก๊งพี่ถูกปะล่ะเฮียมึงจะให้เป็นเดินสัวแก๊งพี่ไง
ไม่ใช่แก๊งพี่แก๊งพี่ไรลักน้องเดี๋ยวสีชมพูเป็นหน้าเนี่ย
แก๊งพี่แก๊งน้อง
แก๊งพี่แก๊งน้องไง
ถูกแก๊งพี่แก๊งน้องใช่
โถ อย่าเรียกได้ก็ต้องเรียกถูกปะล่ะยอมได้ต้องยอม
อันนี้เอาตรงๆว่าที่โกว่าเปลี่ยนเป็นสีชมพูไม่ใช่เพราะพวกพี่เป็นเพราะโอเวอร์
ให้เกียรติเรียกว่า respect กันดีกว่าเรียกว่าให้เกียรติกันแน่เลย
ใช่ไหม
ถูกไม่ใช่พี่ไม่ใช่พูดผิดพี่หมายถึงว่าผมแค่อยากหาแบบแม่สีอะไรเงี้ยเป็นแม่สี
สีชมพู
อ้าวไม่ใช่ตรงไหน
อนาคตอะผมว่าอาจจะมีนมผงมาขอใช้ไม่ก็
ฟังพี่นะก็ดีเลยพี่จะได้เก็บนมผงเลยไงสีสูตรให้รู้สิ่งน้องเก็บสวยไง
เก็บเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่
โอเค
3 ล้านอะไรอย่างเงี้ยพี่แกก็3 ล้านเลย
แก๊งนมผงก็เป็นสีฟ้าแล้วไม่ใช่หรอ
แพงจัด3 ล้าน
ไม่แน่หรอกอนาคตอาจจะมีแก๊งบาร์บี้
ไม่ก็โดนเสียไม่ได้โดนเสียไม่ได้เก็บมา3 ล้านเนี่ยก็ต้องเก็บ3 ล้านตามคนอื่นเขามันจะให้ยอมขาดทุนได้ไง
เสียไม่ได้เก็บด้วยหรอ
แล้วทำไมพี่ไม่ให้แก๊งพี่แก๊งน้องช่วยอ่ะ
แก๊งไหนแก๊งไหน
แก๊งโอเวอร์ไง
มันจะเป็นพันธมิตรดิน้องมันอยู่นอกกฎสภาแบบนั้นน่ะมันไม่ดีหรอกทำอะไรก็ต้องไว้หน้าสภาได้ถูกพี่ถูกพี่พูดถูกปะล่ะตั้ม
จริงจริงคนเราต้องนี่เนาะต้องมีระยะห่าง
ใช่ครับน้องชาย
แต่มันก็อาจจะแบบว่ามีช่วยนิดช่วยหน่อยได้ไม่ได้ช่วยแบบเกินหน้าเกินตาอะไรอย่างเงี้ย แบบช่วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ปะสภาเขาไม่รู้หรอก
โอ้พี่มันก็ไม่ดีหรอกพี่ผมไม่อยากผมให้เกียรติไอ้น้ำหมัดเขาไงผมไม่อยากให้แบบว่าทุกอย่างมันแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยถูกปะล่ะพี่
แล้วอนาคตถ้าเกิดคนในแก๊งพี่โกกับมีปัญหาว่าพี่จะเคลียร์กันได้ไหมเนี่ยเป็นเงี้ย
จะตีว่าเลือกตีหรือว่าเลือกที่จะคุย
ถ้าความจริงมันก็ต้องเอาคนในแก๊งเป็นหลักถูกปะล่ะพี่เพราะว่าโอเวอร์มันก็ มันพวกผมก็ไม่ได้อะไรแล้วเข้าใจปะก็ต่างคนต่างอยู่ไงพี่เข้าใจความหมาย
ต่างคน
เป็นแก๊งพี่แก๊งน้องที่แบบต่างคนต่างอยู่ไง
เดี๋ยวต่างคนต่างอยู่
เพลงขึ้นเลยเพลงขึ้นเลย
อะไรเพลงอะไรพี่เกตเพลงอะไรเพลงอะไรพี่
ไม่เอามันแก่ไปผ่านดีกว่าอ่ะต่อเลย
พี่เกตจะเล่นเพลงอะไรวะผมอยากรู้อะ
ผมอยากรู้จริงนะ
ไม่เอาพี่เกิดไม่ทันหรอกสมัยพ่อพี่ฟังอยู่ตอนนั้นอ่ะ
โอ้โหใช่หรอ
ยาก
ชื่อซานิดครับ
มันไม่ต่างคนต่างอยู่แต่มันต่างคนต่างพูดไม่ออกอันนั้นอ่ะ ตามจะเปิดเพลงอะไรน้อง
ตั้มอย่ามึงกูรู้นะมึงจะเปิดเพลงอะไรอย่าทำแบบนั้นเลยตั้มไม่ดีหรอก พี่ร้องไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ยทำอะไรนั้นเลย
ตั้มพี่อยากฟังเพลงแต่บันเฮดอ่ะ
แต่ผมอยากฟังเพลงเนี้ย เพลงที่มีรุ่นใหญ่เดินผ่านกันมาผ่านกันไป
ขอดู
อยากฟังเพลงที่แบบพวกล่องเรือพวกโจรหลัดอ่ะ
โจรสลัดมีนะโอเวอร์ป่ะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
อุ้ย ฟังแล้วขนลุกจริงนะเสียงไอพี่บอกว่าใช่ป่ะเสียงไอพี่บอกว่า
ตามแป๊บนึง เดี๋ยวพี่แป๊บผ้าห่มมาก่อน
ทำไมวะ
หนาวจัดเลยฟังเพลงเนี้ย
ขนลุกจริงนะ
เพลงมันน่ากลัวจริงมันน่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
ของจริงจัด
เชื่อในแก๊งแล้วกูก็เชื่อในเพื่อนที่บอกให้เชื่อในแบงค์แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อพวกกูออกเดินทางเหมือนโจรสลัดโกลิโลเจอร์และที่เดินนำทัพแก๊งกูคืออ้วนโอเวอร์
พร้อมจะชนและกูก็พร้อมปะทะ แพ้ไม่พร้อมพวกกูพร้อมชนะแค่ไม่กี่หมัดพวกมึงก็ลองสละและแก๊งไหนที่ว่าเจ๋งกูอยากลองชะมัด
พอเดี๋ยวจะเพลินกันเกิน
โอ้โห
เฮีย
ยังฟังแค่นิดเดียวก็รู้สึกแบบกูอยากมี story แล้วเปิดเพลงแก๊งนี้แล้วตีไหว
ตั้มกูอยากตีใครแล้วเนี่ยติครับ
ไอตินมาหานายติน
พี่แกคุยธุระกับไหมพี่เดี๋ยวผมไปพักแล้วครับพี่ชาย
โอเคครับผม
ครับเจอกันนะครับตั้มน้องตั้มเจอกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครับ
เอ๊ะอันนี้น้องเขือมีอะไรหรือเปล่าครับน้องชาย
ตัวเองจำมันได้ไหมเนี่ย
มาดูสูตรใหม่สูตรใหม่หุ้นใหม่เฉยมันดูสี เปรี้ยวอ่ะ
สีไม่สีมันก็น่ารักไง
มันกลัวตัวเองจำมันไม่ได้
จำได้
มีคนรักหน่อยถูกป่ะน้อง
ที่มันเลย
แล้วใครมันไม่รักพี่วะ
อยากมีรีไว้ที่ฟังเพลงแล้วมีอยากมีปัญหา
ไม่เอ่ยพี่
ใช่ไหมเพลงได้ไหมได้ไหม
เอางี้มึงใช้นี่บินหมดอย่างที่ว่าไปเป็นโจรเขา
เฮ้ยมึงดูดิตั้มมีคนยิงมึงนะกูเห็นนะ
ไม่อยากกูกลับมาเล่นมั้ย
ยิงพี่เปล่า
ให้กลับมาเล่น
โกพี่อยากเห็นสูตรอ่ะ ลดได้ลงสูตรปะ
ลงพี่ลง
หรอแบบสูทแล้วกางเกงสีชมพูได้ปะ
ใช่ใช่พี่กางเกงสีชมพูไม่ลงเลยพี่ตอนแรกลืมลงนี่ต้องเสียเงินเพิ่มไปเลยพี่ แต่เดี๋ยวแก้สีก่อนเดี๋ยวลงทีเดียวพี่อีกทีนึงพรุ่งนี้แหละ
มันไม่ใช่สีนี้เหรอ
นี่แหละแต่หมายถึงว่ามันไอ้ตั้มมึงดูดิสีมันเอาจริงสีมันม่วงออกมันออกแบบ
มันออกว่า
ชมพูไปจนม่วงแล้วอ่ะเออเหลือบมันดูแปลกๆเออ
อันนี้น่าจะแต่งสีรถเยอะเกินไปคงบอกเขาผิดอ่ะ
เออนั่นแหละพี่รออะไรมัวแต่มั่วอยู่พี่เจอครับทุกคนพี่ชายเจอครับ
พี่โกพี่โกโอ้ดูแค่สีรถก็ชมพูแล้วต่ำ